เพราะเราเกิดมามีหน้าเดียว ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยง ทำออกมาก็ต้องวัดดวง ไม่รู้ว่าจะได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่า โอกาสผิดพลาด ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้ เจ็บตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า สวัสดีค่ะ ดิฉัน Atisha สันตานนท์ ผู้ชนะ Miss Popular Vote กับกิจกรรม ค้นหาสาวแสบให้ยกกำลังแซบค่ะ จาก Everyone เป็น Someone อยากเปลี่ยนตัวเองจากดินให้เป็นดาว จากที่ไม่เคยมั่นใจ แต่วันนี้อิ๋วเข้าใจแล้วค่ะ ว่าความมั่นใจมันเป็นยังไง อย่ากลัวกับการเปิดประตู ก้าวสู่โลกใบใหม่ด้วยกันนะคะ แม้อิ๋วไม่ได้เกิดมา perfect แต่ เอเมด ทำให้อิ๋วสมบูรณ์แบบได้